เธอจ๋าเรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูที่รัก รู้จักกันช่วยกันเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย น้องพีมาหรือเปล่า ถ้ามาส่งเสียงเร็วไว
น้องพีมาไหมคะ
น้องพีนั้นเก่งเหลือเกิน ครูแอมมาหรือเปล่า ถ้ามาส่งเสียงเร็วไว
ครูแอมมาไหมคะ
มาค่ะ ครูแอมนั้นเก่งเหลือเกิน ครูหมอกมาหรือเปล่า ถ้ามาส่งเสียงเร็วไว
มาค่ะ
ครูหมอกนั้นเก่งเหลือเกิน อ่ะ ธีรพลมาค่ะ ธีรพล บุญศรี ธีรพล บุญศรี มาไหมครับ มาไหม มาไหม เอ้า มาครับ วันนี้นะครับครูแอมนะ จะมาสอนเรื่องสัตว์ สวนสัตว์ของเรานะคะ ครูแอมมีรูปภาพมาให้น้องพีดู ให้น้องพีทายนะครับ อ่ะ น้องพี อันนี้คืออะไรครับ ช้าง ช้างมีไว้ขี่ แล้วก็งวงช้างนะครับ มีไว้เป็นเครื่องประดับด้วย อ่ะ ต่อไป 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 อะไรเอ่ย เก่งมากครับ ม้าก็นี่ เอาไว้ขบวนแห่ เอาเป็นกีฬาก็ได้นะครับ เห็นไหม แข่งกีฬา แล้วก็เนื้อม้ากินได้ไหม ได้นะครับ อ่ะ ต่อไป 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 อ่ะ เปิด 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 แทนแทน อะไรครับ วัว เก่งมากครับ วัวก็จะมีวัวนมด้วยนะ อันนี้นมวัว นมวัว แล้วก็ เออ ขี้วัวไปทำอะไร ขี้วัวไปทำอะไรได้ ปลูกผัก เนื้อวัวก็ทานได้นะครับ อ่ะ ต่อไป ต่อไป ต่อไปช่วยเปิดหน่อยครับ ช่วยเปิดหน่อย อุ้ย อะไร ควาย เก่งมากครับ ควาย ควายเอาไว้ไถนา เนื้อเอาไว้กินได้นะครับ
กินได้
ใช่ ขี้วัวเอาไปทำอะไร ขี้วัวไปทำอะไร เอาไปเป็นปุ๋ย อ่ะ ต่อไป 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 อะไรเอ่ย เก่งมากครับ หมู หมูเขาเลี้ยงเป็นเพื่อนได้นะ เออ เนื้อหมูก็กินได้ ขี้หมูเอาไปทำอะไร ขี้หมูเอาไปใส่ผัก โอเคค่ะ อ่ะ เปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อย เปิดให้อีกหน่อย อะไรเอ่ย
หมา
หมา เก่งมากครับ เลี้ยงหมาไหมครับที่บ้าน มีไหม <laughs> โอเคไม่มี เลี้ยงหมาไว้เป็นเพื่อน ใช่ แล้วเขาก็สามารถนำทางให้คนตาบอดได้นะครับ
บ้า
บอบอก อ่ะต่อไปต่อไปช่วยครูเปิดหน่อย อุ๊ยอะไรเอ่ย
แมว
แมวเก่งมาก แมวไว้ทำอะไร
แมว
เอาไว้ทำอะไร จับอะไร จับอะไร จับหนู จับหนูแล้วก็เป็นเพื่อนเล่นได้ เอออ่ะเปิดเปิดช่วยคุณครูหน่อย อุ๊ยอะไรอีกอะไรอีก ไก่เก่งมากครับ ไก่มีอะไร มีอะไร อะไรนี่ ไข่เก่งมาก อันนี้เป็นอะไรครับ เป็นอาหารได้เป็นอะไร
น้
ฮะ ไก่ทอดได้นี่ ไก่ทอด แล้ว <laughs> ขี้ไก่เอาไปทำอะไรได้ มูลไก่เอาไปใส่ผัก ปลูกผักไหม ปลูกผักไหมครับ
ำ
โอเคอ่ะเปิดช่วยครูอีกหน่อย อันนี้อันนี้อันนี้ อะไรเอ่ย
ไป
เก่งมากครับ แล้วอะไร เป็ดมีอะไร
ไก่
ไข่เป็ด แล้วก็เอาไปทำเป็ด เป็ดย่าง เป็ดย่าง เป็ดย่างกินไหม
เยี่ยมไหม
กินไหมน้องพีกินไหม
นี่
กินเป็ดไหม โอเค แล้วก็ขี้เป็ด มูลเป็ดเอาไปทำอะไร เอาไปปลูกผัก
บ๊า
อัพไหนไหนมีอีกไหมมีอีกไหมเปิดสิ อ้าวอ่ะหมดแล้ว โอ้โห เก่งมาก เก่งมากเลยหมดแล้ว เอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกไหมอ่ะเปิดเอาเปิด
ตา
อ่ะเปิดอีกทีนึง
ตา
ช้างครับ เอาไว้ทำอะไร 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 ขี่ได้ไหม เอาไว้ขี่ อ่ะเปิดไปอีก เปิดไปอีก อันนี้อะไรครับ
มา
หมาเก่งมาก เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอะไร
มา
เอาไว้ขี่เหมือนกัน อ่ะ เปิดอีก เปิดอีก อะไรครับ ฮะ วัวเก่งมาก เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ทำอะไร ขี่ได้บ่นี่ ขี่ได้บ่ น้องพีขี่ไหม
มีไหม
ขี่ไหม ขี่ได้ อ่ะ เอาอีก เอาอีก เปิดอีกครับ อะไรนะ ควาย ควายเอาไว้ทำอะไร ควายเอาไว้ทำอะไร ไถนาได้ไหม ควายเอาไว้ไถนา โอเค อ่ะ เปิดอีก เปิดอีกครับ อะไรเอ่ย
หมู
หมูเอาไว้ทำอะไร
หมู
กินได้ไหม
ที่ไหม
กินหมู อ่ะเปิดอีก เปิดอีก เปิดอีก
นี่
เป็น
หมา
เอาไว้ทำอะไร หมาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้เลี้ยงเป็นเพื่อน โอเค ไป เปิดอีก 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 เร็ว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  อะไรครับ อะไรเอ่ย แมว ดังๆ ดังๆ อะไรเอ่ย
แมว
เก่งมาก แมวเอาไว้ทำอะไร นี่นี่ มันจับอะไรได้แมวนี่ จับหนู อ่ะ เปิดอีก เปิดอีก
เก่งอะ
เก่งจังเลยเนี่ย
ไก่
ไก่ เอาไว้ทำอะไร
ไก่
เอาไว้ออกไข่ สุดยอดเลยครับ
ไก่
อ่ะ เปิดอีก เปิดอีก สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
เป็ด
เป็ด เอาไว้ทำอะไร เป็ดมีไว้ทำอะไรครับ ฮะ เป็ดออกอะไร เป็ดออกไข่ โอ้โห เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย